ตอนนี้เราสามารถหาทางข้ามไป ดารัต ได้แล้วนะ โดยที่เรามาข้าม ขึ้นเรือที่แพนโซดานแพนโซดาน แพนโซดาน แพนโซดานแพนโซดาน Ferry Terminal เนี่ย อันนี้คือท่าเรือ เพอร์โซดาน Ferry Terminal อันนี้คือทางออก อันนี้เนี่ยเราจะซื้อตั๋วที่ตรงนี้ ไปกลับ 4,000 ไป 2,000 แล้วก็กลับอีก 2,000 ก็จะเป็นค่าตั๋วประมาณค่าตั๋วอยู่ที่ 4,000 4 4K จัดเนี่ยเรามาซื้อตั๋วที่ตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะมารอกันตรงนี้ เขาจะปิดประตูมันเขาจะกั้นไว้ไม่ให้ยังไม่ให้คนเข้าไปเขาจะให้รอตรงนี้ก่อนแล้วพอเรือข้ามมาก็คนก็จะเดิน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 ออกไปพอเดินออกไปเสร็จหมดปุ๊บก็จะให้คนที่ โอเค ก็จะให้คนที่จะข้ามไปเนี่ย เดินเข้าไปอีกทีหนึ่งโอเค ตอนนี้ก็เข้าได้ด้วย อ๋อโอเคก็คือ ตอนนี้เรือรอพอเรือรอปุ๊บหมายถึงว่าคุณเดินออกไปหมดแล้ว คนที่เตรียมเข้าไปก็อยู่ตรงนี้ พอเดินเข้าไปหมดปุ๊บเรือยังไม่ออกก็จะมีคนเดินเข้าจากตรงนี้เข้าไป แต่ปัญหาคือคิดว่าตั๋วน่าจะแพงสำหรับคนต่างชาตินะ ไปกลับก็400 บาทข้ามไป200กลับ200แพง <laughs> ค่าตั๋วเรือแพงมาก แพงมาก อ๋อนี่ไง ก็จะเข้าไปนี่ ตอนนี้เรือข้ามไปแล้วเนี่ยคนกำลังเข้าไป เป็นเรือเฟอร์รี่ เฟอร์รี่ น่าจะประมาณ500ถ้าเป็นคนพม่าน่าจะประมาณ500 500 500อ๋อ no camera โอเค